มิวเลียนแฮปปี้แฟนคลับมิว ศุภศิษฏ์ฉลองอายุครบ 4 ปี ดันแฮชแท็ก 4THBD Million of Mew ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง มิว ศุภศิษฏ์นักร้องและนักแสดงชื่อดังฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง หลังแฟนคลับหรือชาวมิวเลียน ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2018 ครบรอบวันเกิด 4 ปีในวันที่ 15 มีนาคม ส่งความรักผ่านทวิตเตอร์จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยแฮชแท็ก 4THBD Million of Mew น่าชื่นใจรักและ support มานาน แถมหนุ่มมิวนับวันยิ่งปังด้วย ยิ้มและมีความสุขไปด้วยกับเหล่าบรรดาแฟนคลับของมิวที่เรียกตัวเองว่ามิวเลียน รักและ support มิวมาจนถึงวันนี้ 4 ปีแล้ว และต้องบอกว่ารักยาวนานและมั่นคงมาก สร้างรอยยิ้มและโมเมนต์น่ารักให้กับมิวมาโดยตลอด เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อทวิตเตอร์ไปเลยก็ว่าได้ เพราะติดเทรนด์บ่อยมาก สุขสันต์วันครบรอบ 4 ปีของชาวมิวเลียน รับประกันทั้งงานเพลง ซีรีส์และเบื้องหลัง support มิวตลอดแน่นอน ทำให้วันที่ 15 มีนาคม แฮชแท็ก 4THBD Million of Mew แรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้ว